สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นสายด่วนหวยลาวนะคะ ลาวพัฒนาของวันที่ สิบสอง เดือนกันยายน สองห้าหกห้า นะคะ จะเป็นสีคู่เน้นวัดใจนะคะ สีคู่เน้นวัดใจนี้แอดไม่ได้ลงให้ก็หลายเดือนแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพิ่งจะมาลงให้วันนี้นะคะ เป็นงวดแรกนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ไม่ชอบสีคู่เน้นวัดใจนะคะ คลิปนี้ คลิปชุดเต็มนะคะ แอดก็ได้ลงให้แล้วนะคะเพื่อนๆ ไปรับชมได้นะคะ ไปให้กำลังใจแอดย้อนหลังได้นะคะ จะเป็นชุดสี่ตัว สองตัวบนล่างนะคะ คลิปแรกนะคะ แอดลงให้แล้วนะคะเพื่อนๆ ไปรับชมให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ ก็เข้ามาติดต่อกันหลายงวดแล้วนะคะเพื่อนๆ มาตามต่อนะคะ สี่คู่เน้นวัดใจนะคะ วันนี้นะคะ เป็นงวดแรกนะคะ ของวันที่ สิบสอง เนาะ ที่แอดจะลงให้นะคะ แอดจะวางชุดสามตัวให้ด้วยนะคะ ก็จะมีนะคะ สี่ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ ห้า นะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ คู่ไหนที่แอดยังไม่ตัดให้นะคะ ตัดเล่นได้นะคะ หรือว่าสลับที่ได้จ้า สำหรับสี่คู่เน้นวัดใจนะคะ สองตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี สี่ห้า สี่เจ็ด ศูนย์ห้า และศูนย์หกค่ะ แอดขออนุญาตกลับหัวคู่นี้ให้ด้วยนะคะ เป็น ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ด้วยนะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกัน ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ ชุดกันเนาะ ชุดกันนะคะ ก็จะกันให้ที่ แปดสี่ นะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด สามสี่ค่ะ ขอเพิ่มอีกชุดนะคะ ขอตัดสองห้าเนาะคู่นี้นะคะ สองห้านะคะ ชื่นชอบคู่ไหนตามคู่นั้นนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งจ้า สำหรับตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ ชุดกันก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์แปดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ขอให้ ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า